Chaoduangduen ณ เชียงใหม่ เป๋นธิดาคนตี้สามในเจ้าราชภาคินัย หรือเมืองชื่น ณ เชียงใหม่ เป๋นโอรสในเจ้าราชภาติกาวงศ์ หรือเจ้าบัวระวงศ์ กับเจ้าฟองนวล Chaoduangduen ณ เชียงใหม่ มีเจ้าพี่เจ้าน้องร่วมอุทรหม่อมมารดา หม่อมจันเทพ ณ เชียงใหม่ คือ เจ้าอาทิตย์ เจ้าจิราพันธ์ และเจ้าประเวศ ณ เชียงใหม่ Chaoduangduen ณ เชียงใหม่ สมรสกับคุณพิรุณ อินทราวุธ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเจียงใหม่ ซึ่งได้จากไปก่อนแล้วเมื่อปี๋พุทธศักราช 2527 Chaoduangduen มีบุตรธิดาสี่คน คือ ภาคินี ณ เชียงใหม่ ภาคินัย ณ เชียงใหม่ เดือนเพ็ญ ภวัครานนท์ พวงเดือน ยนตรรักษ์ Chaoduangduen ณ เชียงใหม่ เกิดวันตี้ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2472 ถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันตี้ 2 มกราคม พุทธศักราช 2566 สิริอายุ 93 ปี๋ 7 เดือน Chaoduangduen ณ เชียงใหม่ เป๋นบุคคลตี้มีเจื๊อเจ้า เป๋นราชนิกุลเจ้านายฝ่ายเหนือ แต่บ่ได้มีชีวิตตี้แตกต่างจากประชาชนทั่วไป ตี้มีทั้งความสุขและเผชิญความทุกข์ มีก๋านดำเนินชีวิตตี้เรียบง่าย แบบปุถุชนคนธรรมดา ตี้ประกอบสัมมาชีพเพื่อเลี้ยงดูกิจก๋าน และดูแลลูกๆ ทั้งสี่คน อีกทั้งได้มีบทบาทหน้าตี้ตางสังคมเพิ่มเข้ามาหื้อรับผิดชอบอีกมากมาย Chaoduangduen ณ เชียงใหม่ หรือตี้ทุกๆ คนฮู้จักกั๋นในนามเจ้ายาย เป๋นจื้อตี้เรียกขานตี้แสดงออกเถิงความฮัก ความใกล้ชิด และมีความจริงใจ๋ต่อกั๋น เพราะว่าเจ้ายายมีความน่าฮักต่อผู้อื่น ตี้กู้คนฮู้สึกสัมผัสได้จากก๋านกระทำ แววต๋า ซึ่งบ่งบอกเถิงจิตใจ๋ตี้ดีงามของเจ้ายายอย่างแต๊จริง ประชาชนทั่วไปได้หันเจ้ายายออกงานสังคมอยู่เป๋นประจ๋ำ เพราะเจ้ายายได้ใส่ใจ๋ดูแลสนับสนุนหลากหลายภาคส่วนในสังคม เจ้ายายเป๋นผู้ริเริ่มก่อตั้งสนับสนุนส่งเสริมสมาคมต่างๆ หลากหลายตลอดมา เจ้ายายมีจิตใจ๋กุศล มีจิตอาสา ฮักก๋านบริก๋านประชาชน ใส่ใจ๋ในทุกๆ เรื่องตี้ฮับฮู้ เจ้ายายทุ่มเทชีวิตจ้วยเหลือคนอื่นอย่างเต๋มตี้ เจ้ายายเป๋นนักประชาสัมพันธ์ เป๋นนักหนังสือพิมพ์ นักจัดรายก๋านวิทยุโทรทัศน์ เจ้ายายมีความฮู้ตี้หลากหลาย และนำมาใจ๊หื้อเกิดก๋านพัฒนาสังคมอย่างเกิดผล เจ้ายายฮักความยุติธรรมในบ้านเมือง เจ้ายายเป๋นผู้พิพากษาสมทบศาลคดีเด็กและเยาวชนจังหวัดเจียงใหม่ โดยเป๋นสตรีคนแรกตี้นั่งบัลลังก์ในฐานะตุลาการในศาลคดีเด็กและเยาวชนจังหวัดเจียงใหม่ เจ้ายายได้ส่งเสริมก๋านมีคุณค่าของแม่ญิง โดยเฉพาะแม่ญิงเจียงใหม่ เจ้ายายได้ทุ่มเทแรงใจ๋ แรงก๋ายอย่างเต๋มตี้ เพื่อก๋านอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมล้านนา ก่อหื้อเกิดกระแส อย่างเช่นก๋านอู้กำเมือง ก๋านใส่ผ้าเมือง ก๋านมีสังคมคนเมืองเจียงใหม่ มีกาดเมือง กาดก้อม ถนนคนเดิน ก๋านดำเนินต๋ามฮีตฮอยล้านนา ซึ่งส่งผลสืบเนื่องต่อไปสู่ก๋านฮักษาศิลปวัฒนธรรมล้านนาอย่างเป๋นองค์กรหลากหลายตี้เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เจ้ายายถูกเลี้ยงดูและเติบโตมาโดยหื้อมีจิตใจ๋ตี้มองเห็นภาพรวมของบ้านเมือง บ่เห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ซึ่งก๋าลเวลาทำหื้อกู้คนได้ฮับฮู้เถิงจิตใจ๋ตี้งดงามของเจ้ายาย ในวันนี้ลูกหลานจาวเจียงใหม่และประชาชนได้ฮับฮู้เถิงก๋านจากไปของเจ้ายาย สิ่งตี้จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้ คือก๋านสืบสานสิ่งงดงามต่างๆ ตี้เจ้ายายได้สร้างมาต๋ามความถนัดของตน เพื่อร่วมกั๋นพัฒนาเจียงใหม่บ้านเฮา และส่งผลดีงามต่อประเทศชาติสืบต่อไป